นิทานแมลงปอแสนสดใส เจ้าปีกแก้วกับดอกบัวยิ้มหวาน ตอนที่ 1 แนะนำเจ้าปีกแก้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่บึงใหญ่ใสสะอาด มีแมลงปอตัวหนึ่ง ชื่อปีกแก้ว ปีกของปีกแก้วเป็นสีรุ้งระยิบระยับ สวยงามมากเหมือนแก้วใสๆ ปีกแก้วชอบบินเล่นฉวัดเฉวียนไปมาเหนือผิวน้ำ เขาชอบทักทายปลาหางนกยูงสีส้มที่ว่ายอยู่ข้างล่าง และกบตัวเขียวที่นั่งอยู่บนใบบัว
ตอนที่ 2 ปีกแก้วกับดอกบัวยิ้ม ทุกเช้าที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ปีกแก้วจะบินไปหาดอกบัวสีชมพู ดอกใหญ่ที่สุดในบึง ดอกบัวดอกนี้ชื่อว่า ยิ้มหวาน เพราะเวลาที่มันบานเต็มที่ กลีบของมันจะโค้งสวยงาม เหมือนกำลังยิ้ม อรุณสวัสดิ์จ้ายิ้มหวาน ปีกแก้วร้องทัก อรุณสวัสดิ์จ้าปีกแก้ว วันนี้ปีกของเธอก็สวยสดใสเหมือนเดิมเลยนะ ดอกบัวยิ้มหวานตอบด้วยเสียงเบาๆ
ตอนที่ 3 วันที่ฝนตก วันหนึ่ง ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาเมฆดำมืด และฝนก็ตกลงมาเม็ดใหญ่ ปีกแก้วรีบบินหาที่หลบ นกน้อยบินไปหลบใต้ใบไม้ใหญ่ ผีเสื้อบินไปซ่อนใต้ดอกเห็ดสีแดง ปีกแก้วมองเห็นดอกบัวยิ้มหวานที่กำลังกางปีกรับหยดฝน ยิ้มหวาน เธอไม่กลัวฝนเหรอจ๊ะ ปีกแก้วถามด้วยความเป็นห่วง ตอนที่ 4 มิตรภาพใต้กลีบดอกบัว ไม่กลัวหรอกจ้า ดูสิ หยดน้ำฝนกลิ้งบนใบบัวของฉันสวยงามแค่ไหน และถ้าเธอหนาว มาหลบใต้กลีบของฉันสิ ปีกใสๆของเธอจะได้ไม่เปียกมากนะ ยิ้มหวานยื่นกลีบใหญ่ให้ ปีกแก้วดีใจมาก เขารีบบินเข้าไปหลบใต้กลีบดอกบัวสีชมพูอุ่นๆ
หลังจากที่ปีกแก้วหลบฝนใต้กลีบดอกบัว ยิ้มหวานจนปลอดภัย พอฝนหยุดตก ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงอีกครั้ง ปีกแก้วบินออกจากกลีบดอกบัว ปีกของเขาก็ยังคงแห้งและสดใสเหมือนเดิม ปีกแก้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นรุ้งกินน้ำ โค้งสวยงามเจ็ดสี
ขอบใจมากนะ ยิ้มหวาน เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย ปีกแก้วพูด ไม่เป็นไรจ้ะปีกแก้ว เราเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องช่วยกันสิ ยิ้มหวานหัวเราะคิกคัก จากวันนั้น ปีกแก้วก็รู้ว่า แม้ในวันที่อากาศไม่สดใส ก็ยังมีมิตรภาพที่อบอุ่นและสดใส เหมือนสีรุ้งที่พาดผ่านท้องฟ้าเสมอ